เพลงจบแล้วเหรอวะเนี่ย ขอเล่นเสียงนิดหน่อยก็แล้วกัน อู้ เทคใหม่ก็แล้วกัน เทคใหม่เอาละ อู้เพลงจบแล้วเหรอเนี่ย นี่แหละจุดที่ผมว่านะที่มันน่ากลัวนะ มาฟังอีกทีนึงครับนะคุณโยมรอเฉยๆนะผมอยากฟังแบบดีๆนะ ชอบแบบนี้ครับนะ ชอบอะไรน่ากลัววะ อ้าว อ๋อเพลงมันเริ่มใหม่แล้วเอาล่ะ ไม่มีส่วนเพียงเท่านี้ครับนะฝากไลค์แชร์ subscribe เลยอ้อลืมบอกไป กล้าดูก็ดูเลยทำนะบ๊ายบาย